เมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 2 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา บุปผาสวัสดี จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดผ่องบริสุทธิ์ผ่องใส สำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับก็ยังคงเฝ้าระวังโรคระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ดังนั้นทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมก็จะมีการปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัด จากนั้นก็เป็นการประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษบุพการีนะครับรวมไปถึงหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้นำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ โดยทุกๆวันพระครับคุณผู้ชมชาวพุทธส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญในการเดินทางไปสั่งสมบุญณวัดใกล้บ้าน พร้อมกับชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมกัน อุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แม้ว่าท่านจะลาจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่อให้ท่านเหล่านั้นครับพ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพ ส่วนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะได้บุญจากบุญกุศลที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุญญกริยาวัตถุ10ประการก็คือปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จจากการอุทิศบุญกุศลให้แด่บุคคลอันเป็นที่รักนั่นเองครับ